โอ้สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันคะนี่
จัดกระเป๋าค่ะ
ไปไหนจะจัดไปไหนหนีออกจากบ้านเหรอเนี่ย เฮ้ย
ไม่ใช่ เราจะไปเที่ยวกัน เราจะไปแคมป์อะไรสักอย่าง
ทำ EEC
แคมป์ EEC ย่อมาจากอะไรรู้ปะ ย่อมาจากหมาม่าก็ไม่รู้เหมือนกันว่า Environment Education Camp ประมาณนี้ <laughs> คือเป็นเอาเรียกง่ายๆเป็นแคมป์เข้าค่ายที่รักสิ่งแวดล้อมประมาณนี้ค่ะ เราจะให้เด็กไป พร้อมเรียนพร้อม learn นะคะ พร้อมลองพร้อมเรียนพร้อม learn อะไรอย่างงี้อ่ะ
อันนี้คือเขตกั้นหนูกับกายนี่ต้องทำ
ใช่ค่ะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าเราจะไปนี่ค่ะ เขามี checklist อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมเพื่อไปค่ายพร้อมลองพร้อม learn นะคะ
ปากกา
โซนนี้ก็จะเป็นของเครื่องใช้ ซึ่งเดี๋ยวแม่แอนจะเป็นคนจัดเตรียมให้ แต่เขาจะมีนี่ อันนี้ที่เป็นแบบ กระเป๋าสะพายหลังต้องมีส่วนตัวทุกท่านทั้งนักเรียนและผู้ปกครองนะคะ ก็จะมีทั้งหมดนี่9อย่างนะ อ่ะ พร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วไม่พร้อม
และไหนเอากระเป๋าใบไหนไปกัน
หนูเอาสมิกเกอร์ไป
ไหนโชว์ก่อนค่ะ
นี่เอ้ยเดี๋ยว
เราห้ามเขาฟังไป
กายเอาพอแฟรงค์ใบนี้
ไว้
เกดเอาสมิเกอร์ใบนี้เอาใบใหญ่ทั้งคู่เลย
หนัก
เพราะว่าเราต้องจุของในนี้ทั้งหมดนะคะ ก็กองนี้ที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นของส่วนตัวของเกดนะคะ ของฟางนี้ก็จะเป็นของน้องกายอ่ะเรามาเริ่มทีละอันก่อนดีกว่า อันที่หนึ่งสมุดและเครื่องเขียนค่ะ อันนี้เอาไปเฉพาะนักเรียน
สมุด เครื่องเขียน
อ่ะกายสมุดเครื่องเขียนจัดใส่กระเป๋า
สมุดนะคะก็ข้างในก็เปล่าๆนะคะ
สมุด เครื่องเขียน
จัดใส่กระเป๋าเลย เอาช่องที่หยิบ
ส่วน
ง่ายๆค่ะ ช่องหน้าๆหน่อย ใส่กระเป๋าเครื่องเขียนเอาอะไรไปบ้าง
เครื่องเขียนก็ เต็มเลยหนู
เอามีเมจิ มีดินสอ มีปากกาอะไรอย่างนี้เนอะอ่ะเก็บเลย
ส่วนหนูมีดินสอ 2 บี
ใส่ดินสอยังลบ
กับยางลบ
<coughs> โอเค เก็บในช่องที่หยิบง่ายๆกาย
เก็บไว้ช่อง
ช่องข้างหน้า สมุดอ่ะกายใส่ไว้ช่องนี้นะ ยังไม่ต้องปิดครับ เดี๋ยวจะมีของอย่างอื่นใส่อีกนะเก
ส่วนของหนูนะคะ เดี๋ยวหนูจะเอาไว้ข้างบนซึ่งหนูจะใส่พวกเสื้อกันหนาวของใหญ่ๆก่อน
โอเค โอเค งั้นเรามาถึงต่อไปก็จะเป็นเสื้อกันลมกับเสื้อ
ปิดแล้วช่องหนึ่ง
นี่ค่ะ
กันฝน เสื้อกันฝนเนี่ยพอดีเขามีแจ้งมาว่าเขามีเตรียมให้ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องเอาไป
เสื้อกันลมหนูอยู่ในนี้แล้ว
เสื้อกันลมสี
แล้วก็เสื้อกัน
สีแดง
ส้ม
ใส่เสื้อไปให้หมดก่อนนะคะ
ใช่ ใส่เสื้อกันหนาวเข้าไปด้วย ต่อไป นี่เราใส่ไปแล้วทั้งเสื้อกันลมนะ เสื้อกันฝนไม่ต้องนะคะ เสื้อกันหนาวเราก็ใส่ไปแล้ว ต่อไปหมวกค่ะ
หมวกนะคะเรา
หมวก หาที่แขวนไว้ข้างบนได้ไหม จะได้ไม่หก กล่องข้าวพกพาค่ะ
สั่งผ้าพกพา
โชว์ก่อน มาโชว์ก่อน กล่องข้าว
นี่ ค่ะ
อันนี้เขาให้พกไปทำไมไม่รู้ กระติกน้ำพกพาค่ะ ไหนโชว์สิ เดียวกัน
ของกรุงเทพคริสเตียน จิน
เจ้ไหนกระติกหนู
กระติกหนูอันนี้ค่ะของซีบรานะคะ
โอเคค่ะ แล้วก็ ยาประจำตัวไม่มีเนาะ เดี๋ยวมาม่าเป็นคนพกให้ก็คือกายก็จะมียาลดไข้
ยาประจำตัว หนูมียาดม
ยาดม
แล้วก็ต่อไป
แล้วก็มีนี่
ไม่รู้ว่ามาทำอะไรอ่ะ
อันนี้ก่อน โลชั่นกันยุงค่ะ โลชั่นกันยุง พกไปคนละขวด ไหนชูสิ อะไรคือโลชั่นกันยุง
นี่
นี่
ระวัง
มอส
Moss away ต่อไปนะคะ เป็น อุปกรณ์เพื่ออะไรรู้ แว่นขยายค่ะ
แกะเลยไหมอ่ะ
แกะ
แกะเลยค่ะ
โหเบอร์มาก
ไหนดูสิ ส่องไว้ข้างเดียว อุ้ยน่าเกลียดแบบป้าเลียเลียทำไมเนี่ย
ไม่เล่น
ป๊าป๊า มาแคะขี้หูมา
ไหนเกตมา ไหนส่องสิ
สองตาสองตา
ส่องตา
สองตาเอออย่างงี้เอออย่างงี้
โอ้โอ้ใหญ่มากเลย อุ้ยตาใหญ่
แลบลิ้นแลบลิ้นแลบลิ้น
ว้า
หนูต้องการแสงอาทิตย์
อ่ะ พอไม่มีแสงอาทิตย์ตอนนี้ ฉายแผ่นกระดาษลองเขียนอะไรไม่รู้อ่ะ สมุดหนาๆเงี้ยเหรอ
อุ๊บช่างมันเถอะ
มันเถอะ ไฟฉาย ไฟฉายไหนยื่นให้ดูซิไฟฉายนี้เพิ่ง อ๋อ แสบตา เจาะใส่หน้าหมาม้าเลยกาย
มาจ๋าหนูพกปากกาแท่งเดียวก็ได้แล้วนะ
นี่ มันไม่ได้ไกลหรอกนี่ อันนี้เราเพิ่งซื้อมาใหม่ อันหนึ่งเท่าไหร่นะป๊าป๊า 55 บาทไหม
นี่ทุกคน
ถ้ามาม่าไม่พอใจนะคะหนูยังมีปากกาอีกนะคะที่มันเปิดไฟได้ค่ะ
ดูข้างหลังสิ โหไกลมากเลย
เกตนี่โอเวอร์มากเลยค่ะ
มีแบบ อะไรเยอะแยะมากมายค่ะ
อ่ะ
ในกล่องจอนเนี่ยสว่าง
<laughs> จ้ะ หลงป่า หลงป่าจะได้หาเจอนะ ไหนกายเอาไฟมาดูสิ ไฟฉายอันนี้นะ มันเสียบ
ปิดไหม อ่ะ
อะไรยังไงอะป๊าป๊าชาร์จ
โอ้โหโอ้โหแสบตามาก
ปิดเถอะ
จริง
โอเค อ๋อ นี่ชาร์จอย่างนี้ค่ะ มันมีรูปลั๊กเสียบกับไฟได้เลย เป็นขาปลั๊ก
ใช่
เจ๋งอะ อ่ะ เหลืออย่างสุดท้ายที่มันเหลืออยู่บนโต๊ะ ซึ่งป๊าป๊าเพิ่งซื้อมาวันนี้ เกตแกะดูสิ มันเป็นไอ้นี่ค่ะ ขออ่านดูก่อน มันเป็น Camping Lantern Plastic นะคะ ก็คือตะเกียงสำหรับกางเต็นท์ เอาไว้จุดไว้ในเต็นท์ค่ะ เพราะว่าถ้าเราจุดตะเกียงจริงๆที่มันมีเขาเรียกไงอ่ะ มีเชื้อเพลิง แล้วก็มีควันอากาศใช่ป่ะ ถ้าเราปิดนอนในเต็นท์อ่ะ มันตายได้ เพราะว่ามันเกิดเป็นก๊าซคาร์บอนไดห้อง จริงๆอันเนี้ย สำหรับการเข้าแคมป์รอบนี้อาจจะยังไม่มีประโยชน์มากแต่ว่าอีกอาทิตย์หนึ่งเราจะไปกางเต็นท์นอนกัน
เอเอ ผ่านเอเอ
นะ เราก็เลยจำเป็นต้องใช้อันนี้
ผ่านเอเอ
เหมือนเป็นเปิดให้แสงสว่างในเต็นท์ เพราะว่าในเต็นท์มันก็ไม่มีไฟฟ้าให้ถูกไหมคะ
อืมเดี๋ยวลองเปิดดูนะว่ามันจะสว่างไหม
ผ่านเอเอ
อันนี้อันเท่าไหร่นะ daddy
ไม่รู้ดิจำไม่ได้ละ
ซื้อของมาดูราคา
ของดูแต่จำไม่ได้แล้วไม่แพงหรอกของมิสเตอร์ DIY
ปะเขาไม่เอาพุ่งหน่อย
เฮ้ย พอยัง หายใจไม่ออก
<laughs>
เปิดไงคะ โอ้โห นี่ไงปิดไฟปิดไฟ สมมติว่าตอนนี้คืออยู่ในช่วงเต็นท์ โอ้โห
โอ้
โห
ปิดไฟห้องครัว
เหมือนผีเลย
พอแล้ว โอ้ โอ้น่ากลัว
เราก็จะ สมกันนะ
<laughs> เออมันก็สว่างดีเนาะมันเป็นไฟเหมือน LED เลยป่ะป๊า
เออใช่
และยิ่งอยู่ในเต็นท์ยิ่งสว่างเลย
อ่ะปิดไฟปิดไฟเพื่อนผ่านเพื่อนผ่าน
ก็ดวงเดียวอ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวจัดกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว bye bye เพื่อนดีกว่าเข้านอนเราจะเตรียมไปเข้าแคมป์กัน
อย่าปิดปิดเปิดเปิดเดี๋ยวอุ้ยมีกระพริบด้วยฮะ
ใช่ใช่มีกระพริบหลายอย่าง
นี่ส่งสัญญาณฮะ ว่าสมมุติว่า
เป็นดิสโก้มันดี
อันนี้คือสัญญาณอะไรรู้ไหมคะ หิวข้าวค่ะ
ไม่ได้
หิวข้าวหิวข้าว
เอาไว้เปิดเพลงตืดตืดนอนในเต็นท์ <laughs> อ่ะ
โอเค
bye bye เพื่อนๆดีกว่าตอนนี้เราจัดกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล
บ๊ายบาย้ง่วงแล้วด้วย
วรีบเข้านอนเพราะพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า bye bye นะ
เอาฝากอันนี้ไปด้วย
แล้วเดี๋ยว
ทีวีไว้
รอชมความสนุกของการเข้าแคมป์กันนะคะ
ป้าก็มีเป้ของป้าไม่ใช่เหรอ
ฝากมีไป
มาไม่มีอ่ะ good night เพื่อนๆดีกว่าค่ะ bye bye
บ๊ายบาย ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย